พุทธมณฑลสุพรรณบุรี และสกายวอล์กสุพรรณบุรี อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ใน เขต กลุ่มโบราณสถาน เมืองอู่ทอง ใกล้ชุมชนวัดเขาทำเทียม จึงมีบางคนเข้าใจผิดคิดว่า เป็นส่วนหนึ่งของวัดเขาทำเทียม ทางผู้บริหารก็จึงขึ้นป้าย บอกเอาไว้ให้รู้ว่าที่นี่เรียกว่าพุทธมณฑลสุพรรณบุรี เป็นคนละส่วนกันกับ วัด เขา ทำเทียม ซึ่งเป็นวัดประจำท้องถิ่น แต่พุทธมณฑลสุพรรณบุรีนี้ เป็น งานร่วมกันของ คณะสงฆ์และพุทธบริษัททั้งจังหวัดสุพรรณบุรี นำพัฒนา นำแกะสลัก พระพุทธรูป หิน ตามธรรมชาติบนหน้าผา องค์ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย หรือในโลก องค์หนึ่ง ให้นามว่า พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เรียกง่ายๆว่า หลวงพ่ออู่ทอง
สวยสดงดงามไปด้วยธรรมชาติและดอกไม้นานาพันธุ์และ
ก็ เป็น
รถมี
พุทธมณฑล
ได้นับเป็นร้อยๆคัน
ที่สวยงาม
ชุมชน
และอลังการ
ขนาดใหญ่ แอร์เย็น
ด้วย
มีตลาด
บุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่
มีจุดประสานงาน
พระธรรม
รถ
พุทธิมงคล
มากมาย
สอิงสิรินันโทปริยนธรรมแปดประโยค
ตั้งแต่เวลาสิบ
เจ้าอาวาสวัดป่าเลไล
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ที่ปรึกษา
สนใจจะไป
เจ้าคณะภาคสิบสี่
ในตอน
อดีตเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี
และรถรางไปเที่ยวได้
ครับวันนี้ก็
รถกอล์ฟ
แวะมาอีกครั้งหนึ่ง
ตั้งแต่เวลา
ซึ่งสำหรับนายตะวันแล้ว
โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
สถานที่ตรงนี้ก็
ส่วนท่านใด
แทบจะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่
ตู้ที่ใช้
เหมือนกับ
ได้ตามกำลังศรัทธา
มาติดตามดูงาน
ไป
ตั้งแต่ ยังไม่แกะสลัก พระพุทธรูป จนเริ่มแกะสลัก และก็ จนเสร็จเรียบร้อย พัฒนา เป็น สวนสาธารณะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้ว ทางการบ้านเมือง ก็ มาพัฒนา สร้างสกายวอล์ก ของจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ว่ากันว่าเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ขึ้นใกล้กับองค์พระด้วย ก็ยิ่งช่วยให้ สถานที่ ท่องเที่ยวแห่งนี้ มีทั้ง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ มีทั้งสกายวอล์ก สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยว อยู่คู่กัน เพิ่มสีสันเพิ่มความสำคัญ ให้กับสถานที่ ได้ อย่าง มากมาย นายตะวันแวะมาคราวนี้ ใน ช่วงที่หรือ เรียกว่า ค่อนข้างจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ดี ที่มีโอกาสได้เห็น ทันวันที่ตัวเองตาย ถ้าตายเร็วกว่านี้ก็ไม่มีโอกาส จะได้เห็นครับ